ว้าว ยางอยู่ทรง สวยงาม ท่านผู้ชม นี่มาชมวิธีเพิ่นหยอดน้ำกรด หยอดแนวใดยางคืองามแท้ นี่ นี่ เดี๋ยวมาถามเคล็ดลับนำเจเพิ่น อู้นี่ หยอดเบิ่ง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 หยอดแนวนี้บ่เจ <laughs> ครวดจังซี่บ่เจ
มันก็เว้าไป มันก็ต้องจับ
<laughs> พรีเซนเตอร์ เฮ้ย เสือนี่ผ่านสงคราม หัน ท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่ เวลาหยอดนี่หยอดไปด้วยแล้วก็คนไปด้วยเนาะ รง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 
<laughs>
อืมบ่ต้องคนคักบ่เจคนคักอยู่ คนเบาๆมือนี่ท่านผู้ชม พอล่ะ อื้อหือ เอาออกมาว่าซั่น แล้วก็วาง เปะเข้าไปใส่ท่านผู้ชม มือนี่ส่องดากยางท่านผู้ชม ความสวยงาม พุ่นน่ะ เป็นก้อนอยู่ทรง มาเบิ่งท่านผู้ชม ว่ามันเป็นยังไงหยอดน้ำน้ำกรดตัวนี้ ฟังเสียง ฟังเสียงมีดเจเพิ่นสิกรีดให้เบิ่ง อุ้ยท่านผู้ชม นี่ มีดที่คมนี่ เสียงมันต้องจังสิ สวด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 คือคนตบมือให้นะ เห็นบ่นี่แหละที่มาของคำว่าสวดสวดนะท่านผู้ชม <laughs> มาเบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่ดากยางงามบ่นี่ บ่ได้ถ่ายแบบ บ่ได้ถ่ายสร้างภาพเด้นี่ ถ่ายไปเรื่อยๆนี่ โตงามค่ะ ถ่ายโตบ่งามก็ถ่ายคือกัน งามก็ถ่ายบ่งามก็ถ่ายท่านผู้ชมมาฟังเสียงเอา นี่ โอ้บุ้ยเจเพิ่น อันนี้ก็มาชมผลงานผลงานน้ำกรด เออ นี่เวลากรีดยางให้ไวกะ
โอ๊ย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 
จังซี่ล่ะ มันบ่ไวท่านผู้ชมเอ้ยนะ
<laughs> เออ
<laughs> มันเป็นแนวนี้นะ
เจ้าก็ดิ
เออ อืม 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 อืม
ยังไม่ได้
อืม อืมก้อนยาง ก้อนยางบ่ลูกชายหยอด ตัวนี้หน้าต่ำบ่ขึ้นจักเทื่อ เออ ตัวนี้บักสองถ้วยเลย ใส่มาเบิ่งดู มันเป็นจั่งใดดากมันน่ะ
บ่เก็บบ่เคาะบ่เก่ง
อืม
อืมอ่ะโซ่
เออ
อยากโซ่ก็
ดากมัน นี่ลูกชายหยอด อืม ฟังเสียงมีดปุ๊บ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 เนาะท่านผู้ชมเนาะ ฟังเสียงมีดน่ะเป็นตะรวยอยู่เลยเนาะ อืมมันบ่รวยจักเทื่อนะ โอ้ตัวนี้คือ กินตามันแท้ท่านผู้ชมตัวนี้มัน นูนขึ้นมาเนาะ ตัวนี้ เป็น
ยังมีมา พักมันเช้าแล้ว
อยากให้เจ้าจกให้เบิ่งแหน่ตัวนี้นะ บ่ทันได้เต็มถ้วยท่านผู้ชมก็เลยบ่จกกันนะ อืม อืมข้อยบ่มีฝีมือสิจกแล้วข้อยบ่มีจก เออ อ่าจกจกให้เบิ่งเองนะตัวนี้ ใส่มาเบิ่งดูดากมันเป็นจังได พูดเห็นบ่ท่านผู้ชม
หมุนหมอบถือเอง
วิธีใส่เหล็กตะขอ เอามานี่
ต้อง
โอ้โอ้โอ้นี่ตัวเต็มเอา
โอ้คนงาม
ตัวนี้ตัวเต็ม นี่ ส่วนหลายแล้วมันสิจกออกง่ายนะเห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ถ้าใส่น้ำกรดนี่แล้วมันมีสารหล่อลื่น แม่นบ่
จับเด้ง
ปุงปุงปุงน้ำหนักนี่ปุ้ยท่านผู้ชม ก่อนยาง งาม ไปละท่านผู้ชม ไปเบิ่งวิธีหยอดล่ะ